เอาละเฮ้ย
เฮ้ย
กินกันเลย
เอาเลย
ไข่เน่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ ชิมแทนพ่อใช่ไหม
ได้เค้กวันเกิด
โอเค
อ่ะ
ขอให้เป็นเค้กวันเกิด
มาดูกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ทะเล
โอ้โห
เย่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 
อันนี้
รีวิวนี่
โอ้
เลยครับ
เอาไว้ใกล้หน้าเอาไว้ใกล้หน้า
เจลลี่บีน เจน
อันนี้คืออะไรครับ
บีเป็น jellybean มันมีหลายแบบเลยครับมีหลายรสชาติแล้วก็เป็นรสชาติที่แปลกๆอะครับ แล้วก็ ถ้าโชคดีนะครับ
ครับ
เราก็จะได้รสชาติที่อร่อยมาก
มันที่เห็นตอนนี้ก็มีรสไข่เน่า ผ้าพันแผลเก่า เนื้อสด ปลาตายถุงเท้าเหม็นขี้โม
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
เค้ก
มีหลายรสมากเลยเดี๋ยวแม่จะเชียร์ให้อาโปได้รสขี้มูกนะอาโปสู้สู้
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะเล่นกันแค่2คนนะครับวันนี้พ่อก็มาเล่นด้วยครับ
อ๋อเอาพ่อเข้ามา
เย้
เออ
มันมีวิธีเล่น2แบบครับก็คือสแกน
ครับ
QR code ครับ
ครับ
ที่อยู่ตรงนี้
ข้างหลังกล่องนี้ใช่ไหม
ไหนช้าๆขอดูหน่อยครับ
ใช่ครับ นี่
ให้เพื่อนๆดูช้าๆนะครับ
ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะใช้เนี่ยในมือถือได้ครับเป็นแอป
อ๋อ
แต่ว่า จะหรือว่าจะใช้อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อนี่ก็จะเป็นกระดาษหมายความว่าวิธี
อืม อืม
ใช่
การเล่นมีสองแบบคือถ้าเราอยากจะเล่นแบบที่เขาให้มาในกล่องเนี้ย
อืม
ก็ได้หรือถ้าเราจะใช้แอปพลิเคชันสแกนก็ได้งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นแบบแรกกันก่อนเนาะ
ใช่ โอเค
แล้ว
น่ากิน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม
ช้อน
โอ้มีกลิ่นด้วยได้กลิ่นด้วย
เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแบบแรกใครเล่นก่อนนะ
กินเลย อาโปครับ
อาโปเล่นก่อนเอาเลยเอาเลยอ่ะ
ดีด
หยุด
โอ้
สีฟ้า
ยยาสีฟัน
เป็นรสอะไรอ่ะยาสีฟัน เป็นไง เปรี้ยวเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากแล้วมันเย็นไหมมันเย็นเหมือนยาสีฟันไหม
ไม่เย็น
ไม่เย็นอ่ะ
อาโปน่าจะโชคดีนะครับน่าจะได้ที่เขียนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับมันมีเขียนว่าเบอร์รี่บลู
หมายความว่าไอ้สีฟ้าฟ้าเม็ดสีฟ้านี่ใช่ไหมลูก
ใช่
มันเป็นไปได้ทั้งอาจจะได้ berry blue หรืออาจจะได้รสยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ใช่
ในสีฟ้าอาจจะมีสองรส
คือเขาหลอก
อ่า
อ๋อ
14
10 4 20รส
20 โอเค
โอเค
อโปอี
เดี๋ยวเมื่อกี้อโปเดี๋ยวเมื่อกี้ตาอโปแล้วต่อไปต้องตาพี่ไอครับ
อโปอยากได้ยศเค้ก
เนี่ยรอก่อน
รอต่อไปตาพี่ไอนะตามลำดับสลับกันอ้าว
ตามพี่ไอแล้วเร็ว
อยากได้ยศเค้กอุ้ยยาสีฟัน
หมุน อุ้ย
มาดูกันว่าจะได้เบอร์รี่บูหรือว่าจะได้ยาสีฟันครับ
เอออ่ะ
กินกันเลย
เอาเลย
ไข่เน่าหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ายาสีฟันหรือเบอร์รี่บู
ยาสีฟันครับเย็นมาก
รู้ได้ไงอะ
รสชาติเหมือนยาสีฟัน
แล้วมันเย็นไหมอะเย็นเหรอ
ต่อไป
แล้วมันไม่อร่อยเหรอ
อโป อีกครั้งอร่อยนิดหน่อยอโปอีกครั้ง
อร่อยนิดหน่อย
เย็นสดชื่นและอยากกินยา
เย็นสดชื่นไหมล่ะ
อ่ะ
ต่อไปตาคุณพ่อนะอันนี้โปก็รีบเลื่อนให้พ่อเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะต่อไปจะเป็นตาโป
พ่อจะได้รสขี้มูกไหมเนี่ยพ่อก็กลัวมากเลย
เพราะ พ่อลังเล พ่อลังเลว่าเอาละเฮ้ย
เฮ้ย
เค้ก
อะไรกันแน่
อันนี้สีส้ม
สีไหน
ใช่ครับถุงเท้า
สีส้มนี้
มันคือรสผลไม้ตุตี้ฟุตี้กับถุงเท้าเหม็น
ถุงเท้าเน่า
ไหนสีมันเป็นยังไง
ตายแล้ว
สีมันเป็นอย่างไรอะ
เดี๋ยวดู
อันนี้ขาวออกชมพู
เอ๊ะ ก็ชมพูเนี่ยแหละไม่เดี๋ยว
อ๋ออันนี้ หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่มันคือเม็ดชมพูมันคือเม็ดชมพู
นี่ชมพูเป็นสตรอเบอรี่ไม่เหรอ
ไม่ใช่นะมันส้ม
เออใช่ใช่
นั่นนะเกิดการแบบว่าแบ่งแยกสีไม่ออกละ
อ๋อ อ่ะงั้นอันนี้แล้วกัน
ตุตี้ฟุตี้หรือว่าถุงเท้าเหม็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ฮะ
มันมีตุตี้ฟุตี้กับถุงเท้าเหม็น อันนี้คืออะไรอ่ะ ตุตี้ฟุตี้มันเหมือนผลไม้รวมอะไรเงี้ย
พ่อได้ถุงเท้าเหม็นนะ
ไม่ทำไมมันเหม็นเหรอ
มัน
เพื่อนๆน้องๆของอโปทางบ้าน
กลิ่นมันอับๆอ่ะ
เอออยาก
เป็นอันที่กลัวมากเลยแล้วก็ได้ด้วย
โปมั่งอะโปมั่ง
ต่อไปตาอโปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอโปจะได้อะไรนะอโปนะ
ขอได้รสเค้กขอให้ได้รสเค้ก
โอ้ขอให้ได้รสเค้ก
กิ๊บ
เฮ้ยหนุนรสอะไรอะ
ไหน
ระหว่างขี้มูกกับอะไรอะ
ขี้มูกโบได้ขี้มูก
ขี้มูกหรืออะไรอะ
จุยแชร์
อ๋อน้ำ ลูกพีช
น้ำลูกพีช
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าอโปจะได้อะไร
ดูสิแฟนหรือว่าบูเกอร์เป็นเค้ก
เอาอย่างเอาหนึ่งสองสาม อะไรก็อร่อยหมดละมั้ง
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยว เปรี้ยวน่าจะน้ำลูกพีชหรือเปล่าเดี๋ยวนะมันเป็นรสอะไรนะ
ใช่ครับ โอ้ขี้มูกไม่เปรี้ยว
อ๋อลูกแพรเป็นลูกแพรฉ่ำลูกแพรฉ่ำเปรี้ยวก็จะอร่อยฟินเลยอ่ะ
ลูกแพร
ไหนทำหน้าฟินหนึ่งที
อาโปโชคดีมาสองครั้งเลยอ่ะ
พ่อนี่กลิ่นยังติดปากอยู่เลย
กินอาวะ ต่อไปตาพี่ไอ
ครับ
คืออะไรอ่ะ
โอ้แมลงเหม็น
อะไรอ่ะ toast marshmallow marshmallow ปิ้งมาร์ชเมลโล่ปิ้งหรือว่าแมลงเหม็น
ไม่ใช่นี่ครับ ใช่
ที่จะได้อะไร
ครับ
จะได้อะไรเอามาเลือกเลยมัน
มันอันไหน
อันนี้
สีเหลืองๆที่มันดูแบบเป็นแบบ
เข้มๆหน่อย
เข้มๆเอาละ
อันนี้
เราจะมาดูนะว่าไอจะได้
มัสเมโล่ย่าง
จะได้แมลงเหม็น
มาร์ชเมลโล่ย่างหรือว่าได้
แมลงเหม็น
แมลงเหม็น 1 2 3
ไม่แย่งเหม็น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 
นิสัยดี เคี้ยวเลย มัชเมลโล่มันก็จะหวานหวาน น้ำตาไหล
เป็นไงลูก
รสชาติมัน หวานหวานนิดหน่อย
แต่มันมีกลิ่นใช่ไหม
แต่มัน ไม่เหมือนมัสเมลโล่เลยอะ
แล้วมันอร่อยไหมลองคิดว่าถ้ามันไม่ใช่รสแมลงเหม็นสิมันจะอร่อยไหมหลับตาแล้วคิดว่ามันไม่ใช่รสแมลงเหม็นอร่อยไหม
ไม่เลย
สีเดียวกับพี่ไอเลย
สีเดียวกันเลย
รสที่ไม่อร่อยที่
เดี๋ยวอันนี้นะครับ
อันนี้นะคะอันไหนอะหันให้ดูข้างหน้า
อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ จะรอดหรือไม่รอด
ไม่แย่งเหม็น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 
รอดู รอดูกันทีว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ
เหม็นไม่แย่ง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 เหม็น
ทุกคนรักพ่อมาก
ทำไมพ่อไม่ได้ของอร่อยเลยเนี่ย
รสชาติเป็นไง
อร่อยไหม
มันก็คือแมลงเหม็นนะฮะ
มันเหม็นมัน
เหมือนเคี้ยวแมงเหม็นในปากเลยอะ น่าจะอันนี้
ตับบดกับอะไรลูก
ตับกับออนเนียนนะครับ onion
คาปูชิโน่ไหนอโปแม่ขอดูหน่อยอโปเลือกสีอะไรไปครับอ๋ออันนี้เป็นตับบดหรือคาปูชิโน่คาปูชิโน่ก็คือกาแฟรสคาปูชิโน่อร่อยหอมกาแฟลองดูซิว่าจะมีกลิ่นของกาแฟหรือเปล่า1 2 3
จะไม่อร่อย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ได้กาแฟป่ะลูก
มีก็
ขมขม
ขมเอ๊ะขมก็น่าจะกาแฟนะ ขมแล้วหอมกาแฟไหมลอง
ไม่หอมกาแฟ
หายใจเข้าก่อน
ตับบด
ทำหน้าฟินดิฟินไหมอ่ะอ๋อมันก็ยังฟินอยู่เหรอ อะไรก็อร่อยอ้าวต่อไปตามพี่ไอ
พี่ไอจะได้อะไรพี่ไอจะได้อะไรดูซิ
น้ำตาจะไหล
เอ้ย
อะไรอ่ะอุ้ยไข่เน่า
อะไรอ่ะ
ไข่เน่าไข่เน่ากับอะไรอ่ะ
ไข่เน่ากับป๊อปคอร์น น้ำตาจะไหล
แม่ขอให้ลูกได้ป๊อปคอร์นเนยแล้วกันเพราะว่าไข่เน่าเนี่ยมันจะแบบว่าเหม็นแบบว่าเหม็นจนร้องไห้แน่ๆ
อาโปชอบ อาปุ๊บป๊อปคอร์นหน่อย
เหรอเอาดูปึ๊บ มีกลิ่นเนยป๊อปคอร์นไหม
<laughs> รอดแล้วรอดแล้ว
ต่อไปอโป มันเหมือนป๊อปคอร์นแต่มันหวานหวานนิดหน่อยด้วย
ก็นั่นแหละป๊อปคอร์นเนยถ้ามันเหมือนป๊อปคอร์นก็คือป๊อปคอร์นเนยต่อไปตามพ่อครับอโปครับ
อ้าวตาพ่ออีกแล้วเหรอ สองรอบนี้ไม่ได้รสชาติดีๆสักที
รสอะไรอ่ะ
บอก
บาคือเนื้อดิบ รสเนื้อดิบ <laughs> รสเนื้อดิบกับอะไรอ่ะ
สีชมพูเหรอลูก
ลูกพีชลูกพีช
แบบนี้ นี่ครับ
เอาล่ะ
เนื้อดิบ
อันนี้แหละ
เนื้อดิบเนื้อดิบ
จะรอดไหมครั้งที่สาม
เนื้อดิบเนื้อดิบเนื้อดิบ เนื้อดิบ
ลูกพีช
ต่อไป
<laughs> ยิ้มหวาน <laughs> ไม่รู้ซะแล้ว ต่อไปตาโปตาโปโอ้ยโปไปเร็วมากไปเร็วกว่ากล้องโอ้ยอึ๊บ
โอ้
สีชมพูคือผ้าพันแผลเก่าแล้วกับน้ำทับทิมนี่เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันมา
เก้า แชมพู
นั่นล่ะ
โปจะได้ผ้าพันแผลเก่า หรือน้ำทับทิมน้ำทับทิมจะหอมหวานมาก ตึ๊บ
ผ้าพันแผลเก่า
เคี้ยวสิลูก
ยังไม่ได้เข้าปากเลย
โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าเมื่อกี้เจออะไรเข้าไปเลยไม่กล้า
จ้า
เฮ้ย
อร่อยลูกลองดู
อร่อย แม่ว่าโปโชคดีรอบนี้เอาหนึ่งสองสาม
เพราะโปโชคดีทุกรอบ
ฮึบ ฮึบ เอาเลยลูก เคี้ยวแล้วหายใจเข้าลึกๆเคี้ยวเห็นปะ
เที่ยวเลย
เปรี้ยวย้อย
<laughs> รอดรอดรอด
หอมไหมหอมไหมหอมไหม
รอดแล้ว
เอา
ฟิน
ล่ะ ฟิน พี่ไอจะได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน
อะไรอ่ะ
พี่ไอได้อะไรนะ
สตรอเบอ รี่
Dead Fish
ปลาตาย
ปลาตาย
หรือว่าสตรอเบอรี่ banana smoothie
โอ้โหชื่อน่ากินสีมันเป็นสีอะไร
มันเป็นอัน
เดี๋ยวไปดู
ชมพูแดงๆนั่นแหละ
น่าจะเป็นอันนี้นะครับ
ไหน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 แน่เลย
โชคด
อโปโชคีดีสุดๆเลยหนึ่งคนโชคดี ต่อไปเราจะมาดูว่าเราจะเจอคนโชคดีหรือเราจะเจอคนโชคร้าย
ปลา
โอ้โห
ไตปลาไต
ให้กำลังใจพี่สุดๆเลย
ปลา
ทุกคนรักพี่มาก
ไต ปลาไตปลาไตปลาไต
ฮึบเริ่มจากฮึบ
ปลาไต
ถ้าสตรอเบอรี่มันจะต้องหอมขึ้นจมูกเป็นสตรอเบอรี่
รอดไปฟินฟิน
ฟินฟินเดี๋ยวเราจะเล่นกันรอบสุดท้าย เดี๋ยว อันนี้เราเล่นกันแต่บนกระดาษไหนเธอบอกเธอจะมามีอีกแบบหนึ่งเป็นแอปพลิเคชันไงเขามีแอปพลิเคชันด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่
อ้าวเดี๋ยวเอา
อีกแบบหนึ่งสแกน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดแอปสแกน QR code แล้วก็มาดูกันว่ามันเป็น
สีส้ม
มา
ยังไง อ้าวอ๋อ จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นอีกแบบหนึ่งเป็นผ่านแอปพลิเคชัน
ใช่ และพอเราเข้าแอปมานะครับ เราก็จะต้องกดไปที่ด้านบน ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ
นี่
อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน อย่างนี้อ๋อ
มันคล้ายๆกันเลยครับ
เป๊ะเลย
เหมือนกันเป๊ะไม่ใช่คล้าย
นะ อ๋อที่ตรงนี้
อุ้ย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 เอ้ยดีอะดีอะ
ได้รถอะไร
ฮึบ
เค้
อะไรอ่ะ
กถุงเท้า
ตูตี้ฟรุตตี้หรือว่าถุงเท้าเหม็น
ถุงเท้าอีกแล้ว
ชอบกินอ่ะบอก
หรือว่าเค้ก
ถุงเท้าอีกแล้ว
ถุงเท้าอร่อย
เอาละ
คืออันนี้
โอ
อันนี้ขอได้ตู้ตี้ฟรุตตี้หอมฟินเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยอร่อย
หอมออกนอกโลกเลย
จริงเหรอ
อโปกาไฟอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากด้วย
ดูกัน โอ้จีม
อุ้ยจริงเหรอขี้มูกหรืออะไรอ่ะ
ู บูเกอร์จุยซี่แพรครับถ้าโชคดีได้จุยซี่แพร
อ่ะลูก
จุยซี่แพรอ๋อขี้มูกหรือว่าน้ำแพร
ที่โปชอบไงเมื่อกี้ได้ไปอันหนึ่ง
แม่โป้หยิบไปสีเขียวอันนี้ อ่ะกินเลย
เอาเล ย
ขอคายดิ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปคายตรงโต๊ะคุณย่า
ร้องแง่เลยอ่ะ
พอเข้าปุ๊บร้องอื้อ
เป็นไงรสชาติเป็นไงโป
แม่นึกเค็มเหรอ หวาน เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ
รสชาตินั้น อารมณ์เสียรสชาติมันอารมณ์เสีย
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
รสชาติมันอารมณ์เสีย
รสชาติเป็นไงอธิบายก่อน
มันอี
เอ๊ะมันไม่สามารถอธิบายได้จริงๆโอ้ยตายปิดหน้าปิดตาไปเลยไม่ไหว
ได้รสอะไร
อ่ะพี่ไอตาพี่ไอ
ตับ
ตับหรืออะไรนะ
นี่เลย นี่เลยเม็ดดำๆเนี่ย
ตับหรืออะไร
ตับหรือว่า
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่
เขียวสิลูกเขียวเขียว เฮ้ยเฮ้ย เป็นอะไร
ต่อไปอโป
เป็น
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้พอแล้ววิ่งไปหาย่า
อโป
รสตับเป็นยังไง
มันจืดๆแปลกๆ
มันจืดเหรออ้าวแม่นึกว่ามันหวานจืดแล้วมันมีกลิ่นยังไงอ่ะ
มัน พอผมกินแล้วมันแบบรู้สึกแบบจืดๆแล้วมันเหมือนกับ รสชาติมันแปลกๆอะ
โอเคมันแปลกไม่ชอบอ่ะ
มันบอกไม่ถูก
ติ๊ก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  อะไรอ่ะ
น้ำล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
เค้กวันเกิด
เน่า กับเค้กวันเกิดโอ้
อันนี้ไม่เคยมีใครได้ครับ
ย
เอาเดี๋ยวสิ
อยากได้เค้กวันเกิด
เดี๋ยวสิให้พ่อลุ้นสิ
อโป อยากได้เค้กวันเกิด
อ่ะงั้นเดี๋ยวพ่อหยิบแล้วโปชิม ช้อนตามสบาย
เอาจริงปะเนี่ยชิมแทนพ่อเหรอ
ชิมแทนพ่อใช่ไหม
ได้เค้กวันเกิด
โอเค
อ่ะ
ได้
ขอให้เป็นเค้กวันเกิด
มาดูกันว่าจะเป็นเค้กวันเกิดหรือว่าน้ำยาล้างจานเก่า
ขอเป็นเค้กไง กินสักทีเถอะ
ไป วิ่งไปหาย่าวิ่งไปหาย่าลูก
แค่วันเกิดวิ่งหนีไปแล้ว
อันนี้ไม่น่าจะเค้กวันเกิดแล้ว อันนี้น่าจะเศร้ามากมานั่งเล่า
ไม่ใช่เค้กวันเกิด
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
น้ำล้างจาน
น้ำยาล้างจานเหรอรสชาติมันเป็นไงหวานไหม
ไม่หวาน
โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่น
อ่ะ
เราก็มีเล่นสองแบบเราเล่นแบบกระดาษเนาะเขาเรียกว่าแมนนวลแล้วต่อมาเราก็เล่นแบบใช้แอปพลิเคชันใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่อง i a Story กดไลค์กดกระดิ่ง ติ้งติ้งสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบายอโปครับกดไลค์กดกระดิ่งหรือยังลูกอโปครับ
ย โอ้ยยิ้มรวยอยู่
เข้าไปอยู่ในแอปแล้ว
เข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันแล้วอ๋ออยากกินไอ้นี่ไงขี้มูก
ไม่ใช่ อยากกินเค้ก
เอาเค้กให้ได้